สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 151 ครับ มีพระเก่าๆที่สวยนะครับ ช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ วันศุกร์นี้นะครับ วันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมนะครับ วันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ ช่องทางนี้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code ครับ มีพระเก่าๆที่สวยนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ ก่อนจะหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ มาชมพระเก่าๆหายากกันนะครับ รายการแรกก็เป็นพระกุเก่าโบราณนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ กุวังเพิ่มนะครับอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ สร้างมาตั้งแต่ยุคในพุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ เก่ามากนะครับ ขุดเจอนะครับในเจดีย์ร้างเก่านะครับ โดยชาวบ้านนะครับสมัยก่อนนะครับ ซึ่งมีอายุนะครับ700 กว่าปีนะครับ เกือบ 800 ปีนะครับ นับถึงณปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 18 นะครับ เป็นพระเนื้อชินเงินนะครับ เก่าโบราณพิมพ์พนมมือนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ กุนี้นะครับ ทั้งประธานพรพนมมือนะครับ พระร่วงเก่ายอดนิยมนะครับ สายเหนียวนะครับ เนื้อชินเก่าสวยสมบูรณ์ครับ กุวังเพิ่ม บ้านๆเก่าๆสวยๆนะครับ พระร่วงยอดนิยมนะครับเผื่อเจอท่านที่ชื่นชอบสายพระกรุนะครับ มากๆนะครับ ต่อไปก็มาใหม่ล่าสุดนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ เหรียญท้าวมหาพรหมนะครับ หลวงพ่อดู่วัดสแกนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเดิมๆเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญพระพรหมนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อดู่นะครับห่วงเชื่อมเก่านะครับ วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีรอยเชื่อมห่วงเก่าเดิมๆนะครับ หลังมีจานนะครับ จานเก่าเดิมๆสวยๆครับ วัดสแกนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เหรียญท้าวมหาพรหมสวยๆและยอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูง สวยคมชัดนะครับ เหรียญบางนะครับ ยุคแรกๆนะครับ หลวงพ่อดู่วัดสแกครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นสุดยอดหายากนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีครับ องค์นี้เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ ลงรักปิดทองเก่าโบราณนะครับ เป็นพิมพ์หลังเรียบครับ เป็นองค์พระประธานนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ สุดยอดหายากนะครับ พบเจอได้น้อยมาก เนื้อผงคุกลักยุคโบราณ อายุเป็นร้อยปีนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรีครับสวยๆเก่าๆสมบูรณ์มากนะครับ ลักและทองนะครับ เก่าแห้งสนิทนะครับ จุ่มลักทั้งองค์นะครับ ลักก็หลุดล่อนไปเยอะนะครับ ตามอายุพระนะครับ100 กว่าปีนะครับ ความเก่า โชคลาภเมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ องค์พระประธานนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์พระประธานใหญ่ 1 ในพันนะครับจะเจอสักองค์นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ ต่อไปก็มาชมพระปิดตานะครับอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นไม้แกะเก่านะครับหลวงปู่รอดวัดนายโลงครับเจ้าตำรับเบี้ยแก้นะครับยอดนิยมเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ท่านได้สร้างพระปิดตาไม้แกะเก่าโบราณไว้ด้วยนะครับ หลวงปู่รอดยอดนิยมนะครับวัดนายโลงครับ สวยและสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับน้ำหนักเบานะครับ ใต้ฐานน่าจะมีอุชนโลงเก่า หลวงปู่รอดวัดนายโลงครับก้นอุชนโลงนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ นำมาแกะเป็นเครื่องรางของขลังนะครับเมตตาค้าขายสุดยอดครับ รักเก่า100 กว่าปีนะครับสวยมากๆครับ หลวงปู่รอดวัดนายโลง ซึ่งท่านได้ถ่ายทอดวิชานะครับ ให้กับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้วยนะครับโดยเฉพาะสายพระปิดตาเก่านะครับ ต่อกันด้วยพระสมเด็จนะครับหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ประมาณปี17นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิมครับ สภาพเก่าๆสวยๆนะครับยันครบสูตรนะครับ สร้างเนื่องในงานที่ระลึกนะครับ ในการผูกพัทธสีมาครับ ปี21นะครับปี21วัดละหารไร่ครับ ผูกพัทธสีมานะครับวัดละหารไร่ หรือวัดแม่น้ำคูเก่านะครับ สภาพเก่าสวยนะครับปี2521ครับ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงปู่ทิม มาชมพระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะครับองค์ที่1นะครับ ของเข้ารอบเช้านะครับพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆองค์ที่1องค์นี้เป็นพิมพ์ที่หายากมากๆนะครับพิมพ์เส้นได้ครับ เก่าสวยสมบูรณ์นะครับ เนื้อแห้งสุดๆนะครับพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ ในรอบหลายๆเดือนจะเจอสักองค์นะครับ สวยเก่ามากนะครับ มีความแห้งความเก่าและสมบูรณ์ครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ เนื้อสวยงดงามสุดๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและหายากมากๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับพระสวยๆแบบนี้นะครับ หลุดแล้วหลุดเลยนะครับทุกท่านพระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้โบราณครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับโดยรอบนะครับจะสังเกตเห็นชัดๆนะครับ รอบด้านนะครับจะเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ ตามตำรานะครับ จบที่เนื้อนะครับเนื้อแห้งแบบนี้นะครับ สุดยอดแห่งความเก่าครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นได้องค์ที่1นะครับ และองค์ที่2ของรายการนะครับพิมพ์พระประธานใหญ่นะครับพระสมเด็จ วัดระฆังนะครับยุคโบราณเก่าสวย เนื้อที่สวยแห้งๆเก่าๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับพระสมเด็จเก่าสวยองค์ที่2ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ ยอดนิยมนะครับ พระสมเด็จเก่ามากๆนะครับ องค์ที่2ของรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ เนื้อเก่าสวยจัดนะครับ เดิมๆนะครับบ้านๆสุดยอดความเก่านะครับ ลำดับที่2ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่3นะครับ องค์นี้พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ สวยมากนะครับ เป็นพิมพ์โบราณนะครับ ศิลปะงดงามสุดๆครับ ซุ้มครอบแก้วนะครับ ใหญ่นะครับ เกศทะลุซุ้ม มาใหม่ๆนะครับ องค์ที่3เก่าสุดๆนะครับโอ้โหเนื้อข้างหลังนะครับ เก่ากว่านี้น่าจะหายากนะครับ พระสมเด็จเก่ามากครับลำดับที่3ต่อก็ได้องค์ที่4นะครับของรายการนะครับ มาใหม่ๆเช่นกันนะครับ องค์นี้ก็มีผ่านการใช้มานะครับ เกศทะลุซุ้ม เนื้อสวยเก่าจัดองค์ที่4ครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่151ของเข้าใหม่หลากหลายรายการนะครับ พระสมเด็จเนื้อจัดสุดๆครับลำดับที่4จะเหมาจะแยกนะครับทักกันเข้ามานะครับ พระบ้านๆนะครับ สวยมากๆครับ พิมพ์ลึกคมชัดนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยสมบูรณ์ครับ พระสมเด็จ องค์ที่4นะครับ ได้เก่าได้แห้งธรรมชาตินะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับ องค์นี้เป็นพระกุนะครับ วัดท้ายตลาดครับ พิมพ์สมาธินะครับ กุวัดท้ายตลาด หลังยันนะครับ พิมพ์นี้พิเศษนะครับ มียัน2ตัวนะครับ ล่างบนนะครับ กุวัดท้ายตลาดยอดนิยมนะครับ เก่ามากๆนะครับ อยู่ในตลับเดิมๆนะครับ พุทธคุณก็สุดยอดนะครับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมสมัยยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ กุวัดท้ายตลาดครับ พิมพ์สมาธิครับ ต่อไปท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้ด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจิ้งจกสองหางมหาโชคมหาลาภนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ หลวงปู่หลิว จังหวัดนครปฐมครับ วัดไร่แตงทองนะครับ เป็นเหรียญหล่อยุคแรกๆของท่านนะครับ จะมีชื่ออยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงปู่หลิวนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ หล่อโบราณนะครับจิ้งจกสองหาง โชคลาภค้าขายสุดยอดนะครับ เก่ามากๆนะครับเดิมๆนะครับ เป็นการหล่อโบราณนะครับ หลวงปู่หลิวจิ้งจกสองหางครับ สวยเดิมนะครับ งดงามมากๆนะครับท่านใดเข้ามารับชมและชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม